ขอเชิญพบกับหัวหน้าธนรหรือธนาธร
พอไหวนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มา ให้กำลังใจมาต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นนะครับ ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับขออนุญาตทุกท่านจริงๆให้ความสนับสนุนกับด้านขวามือของผม ปกรณ์ อารีกุลนะครับหรือคุณแมน วันนี้มาที่นี่มาขอความสนับสนุนให้กับคุณแมนก็ต้องแนะนำประวัติเขาหน่อย
ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องครับพี่น้องที่ยืนในขณะนี้นะครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับวันนี้เดินทางลงมาเที่ยงนายแมนปกรณ์นะครับมาข้อกันในนายแมนปกรณ์นะครับขอบคุณที่ต้องใจ
ขอบคุณนะครับ
รออยู่ด้วยส่วนนี้ครับก็คือ ถ่ายรูปได้ครับวันนี้ถ่ายรูปได้
จึงพร้อมจึงกล้ามาเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคก้าวไกลเพราะรู้ว่าวันนี้พรรคก้าวไกลไปไกลกว่าพรรคอนาคตใหม่มากแล้ว และมีความพร้อมมากกว่าสมัยอนาคตใหม่ 62 เยอะมากก้าวไกล 66 มีประสบการณ์มีความรู้มีคนที่มีคุณภาพมากกว่าอนาคตใหม่
พ่อแม่พี่น้องครับเป็นไงครับหนุ่มเมืองคอนคนนี้เห็นหรือยังไม่มีลอกอแน่นอน คนนี้ไม่มีลอกอ ลอง ใครอยู่เขตติดกันขอแนะนำอีกนิดนึงใครอยู่เขตติดกันใครอยู่เขตเลือกตั้งที่สองขอแนะนำด้านซ้ายมือของผมคนนี้คุณพสุธนจากพรรคก้าวไกลเขตเลือกตั้งที่สองได้ล่ะ งบประมาณเหลืออีกเท่าไหร่ และที่สำคัญต้องปฏิรูประบบภาษี เอาเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเอาเรื่องยาวให้สั้นๆจะได้ไม่เสียเวลาเยอะต้องเก็บภาษีคนรวยและเก็บภาษีบริษัทขนาดใหญ่มากกว่านี้ต้องให้พวกเขาจ่าย ภาษีให้เป็นธรรมมากขึ้น
เอาโครงการต่างๆที่ไม่จำเป็นตัดออก ยกเลิกการทุจริตคอร์รัปชัน เก็บภาษีจากบริษัทขนาดใหญ่ให้เป็นธรรมให้พวกเขาจ่ายมากขึ้นเอาพวกนี้มา สร้างรัฐสวัสดิการมันถึงจะเป็นไปได้
ก้าวไปเป็นผู้แทนในสภาผู้แทนราษฎร ก้าวไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราช พี่น้องครับ14 พฤษภาคมนะครับ ยกมือให้คุณตั้มเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับให้กำลังใจนะพี่น้องให้กำลังใจให้กำลังใจนะครับ ตัวเป็นเสียงจริงตัวจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องคนนี้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจวันนี้มานครศรีธรรมราชเพื่อมาขอคะแนนพี่น้องครับพี่น้องครับเสียงกระตานมายินอยู่นะครับนี่ ถ้าเพียงของเรามันดังไปรบกวนการทำงานก็พี่น้องอยู่บ้างก็ต้องขอการตะโกนนะครับตะโกนดูด้ามาถึงตะโกนอะไรถึงนะครับตรงนี้ครับพี่แม่ตะโกนนะครับธนาธรนะครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาขอคะแนนให้พี่แม่
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่า กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม วันนี้ขออนุญาตใช้เวลาเล็กน้อยมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องชาวปากพนังฟังนะครับว่าทำไมเราถึงเลือกใช้คำขวัญอย่างนี้
แม่ครับฝากยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ขอให้โชคดีโชคดีจ้า
แนะนำคนนี้นะ ครับครับ สวัสดีครับได้หรือยังครับ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับมา
เดี๋ยว